ค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักไพ่ The Chariot นะคะ เอ่อ ดูจากหน้าไพ่แล้วเราก็จะเห็นนะคะ The Chariot ก็คืออัศวินรถม้า ผู้ที่สามารถควบคุมม้าไปได้ด้วยพละกำลัง พร้อมมุ่งหน้าไปข้างหน้า พร้อมที่จะประจันกับข้าศึก โดยไม่เกรงกลัวสิ่งใดนะคะ ถ้าเราดูจากหน้าไพ่เราก็จะเห็นนะคะว่า เอ่อ อัศวินผู้นี้สามารถที่จะควบคุมนะคะ เอ่อ สิงห์ทั้งสองตัว ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพาไปในทิศทางที่ตนต้องการ มันต้องใช้พลังจิต ความเข้มแข็งของจิตใจมากพอเลยทีเดียว ความหมายโดยทั่วๆไปนะคะ สำหรับ The Chariot นั้น หมายถึงชัยชนะบนความบาดเจ็บ The Chariot นั้นไม่ได้อะไรมาง่ายๆนะคะ ทุกอย่างต้องแลกด้วยความเหน็ดเหนื่อย ต้องใช้ความอดทน ไพ่ The Chariot เป็นไพ่แห่งการเดินทาง เดินทางไกล การไปท่องเที่ยว ไปต่างจังหวัด ไปต่างประเทศ เป็นไพ่แห่ง เอ่อ ตัวแทนของต่างชาตินะคะ ต่างภาษา ไพ่ The Chariot นี้เป็นเรื่องของการแบกรับภาระหน้าที่ที่หนักมากๆ เป็นผู้ที่มีความสามารถ มีความชำนาญ เชี่ยวชาญเฉพาะตัว ผู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างโชกโชน เป็นตัวแทนของพ่อม่าย เป็นไพ่ตัวแทนของชาวต่างชาติ เป็นไพ่ตัวแทนของรถพาหนะต่างๆ The Chariot นะคะ เป็นไพ่ความจริงนะคะ ผู้กล้าย่อ ผู้กล้าย่อมมีชัยชนะเสมอ ผู้ที่ไม่หยุดนิ่ง ย่อมพบเจอแต่โอกาสเนืองๆนะคะ เรามาดูนะคะ The Chariot กับเรื่องของงาน The Chariot กับงานนั้นจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานที่ต้องเสี่ยงภัย และต่อสู้ดิ้นรน งานท้าทายความสามารถเฉพาะบุคคล งานที่ต้องเดินทางไกล งานต่างประเทศ หรือเจ้านายเป็นชาวต่างชาติต่างภาษา เป็นธุรกิจข้ามชาติที่ต้องดำเนินด้วยตนเอง เช่นอาชีพสจ๊วต แอร์โฮสเตส ทีนี้นะคะเรามาดู The Chariot กับเรื่องของการเงินนะคะ เงินได้จากการทำงาน เงินที่ได้จากการต้องลงมือทำ โดยใช้ความสามารถ มาแลกด้วยการออกเหงื่อนะคะ เงินจากการทำงานในต่างประเทศ เงินทางไกล The Chariot นะคะกับความรัก เป็นไพ่ตัวแทนของผู้ชายที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว เป็นสามีที่มีความรัก มีความรับผิดชอบสูง เป็นสุภาพบุรุษ เป็นไพ่ตัวแทนของผู้ที่เคยครอบครัวแตกแยก ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว หรือหย่าร้างมา เป็นพ่อม่าย เป็นผู้ที่ต้องแบกรับภาระครอบครัวเดิม มีความรับผิดชอบสูง The Chariot นะคะ กับเรื่องของสุขภาพ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น อ่านเรื่องสุขภาพ ก็คือร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงดี ถ้าจะมีบ้างก็เป็นเรื่องของอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ในเรื่องของสุขภาพในวิชายิปซีเยอรมันนะคะ ก็ต้องดูไพ่ประกอบด้วยนะคะ ทีนี้เรามาอ่านนิสัยของไพ่นะคะ ไพ่ Chariot เนี่ย จะเป็นพวกที่ชอบเสี่ยงนะคะ ชอบเดินทาง แต่มีความซื่อสัตย์ รักความยุติธรรม อ่อนน้อม เป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ